แล้วถ้าเป็นวัยรุ่นที่ตลาดนัดกรีนวินเทจในโครงการเจเจกรีนล่ะครับ จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักหรือไม่
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ ต้องให้เขารักเราที่เราเป็นเราอะ
ไม่ค่ะ เปลี่ยนไปมันก็ไม่เป็นตัวเองอะค่ะ
ไม่ค่ะ ก็ถ้าเขาไม่โอเคเขาจะมาเลือกเราทำไม
ก็ไม่เปลี่ยนค่ะ ถ้านิสัยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็ต้องรักเราที่นิสัยนะคะ
ผมเปลี่ยนครับ เพื่อคนที่ผมรักครับ มันอาจจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นานขึ้น หรือว่ามีความเข้าใจในความรักมากขึ้นครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าคิดว่าคนที่เขารักเราเขาก็น่าจะรักเราที่เราเป็นค่ะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ อาจจะปรับปรับกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทัศนคติอะค่ะ
ไม่เปลี่ยนครับ แต่ก็น่าจะปรับให้เข้ากันมากที่สุดครับ ถ้าไม่ปรับไม่เปลี่ยนมันก็คงอยู่ด้วยกันไม่ไม่น่ารอดครับ